เอ้ยมันเอ้ยนั่นมันด็อกเตอร์แอนิโมอาริกาโตผมคือด็อกเตอร์แอนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษา รู้ไหมผมแตกต่างจาก DEFTV ยังไง ผมมีหมวกไง เอาละทุกคนวันนี้ผมมีโจทย์ให้กับด็อกเตอร์เอ้ย เรามีโจทย์ ผมมีโจทย์ให้กับ DEFTV นะ มันจะต้องเอานี้ย่างเนื้อ <laughs> ย่างเนื้อ <laughs> ย่างเนื้อย่างย่างเนื้อย่างอันนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยรอพ่อของสันลิบบี้สวัสดีครับ ผม DEFTV มาจากหน่วยงานของเดฟ มาจากหน่วยงานของดรแอนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษา เอาเนื้อย่างมาย่างบนเตารีดร้อนๆได้น้องๆห้ามทำตามนะครับ เดี๋ยวบ้านบึ้มนะ ก่อนอื่นเลยผมขอหม้อ <laughs> นี่คือหมูของเรา เราจะวางไว้ตรง หม้ออยู่ไหนอะ เอาหม้อหาย เอาหม้อหายเอาหม้อ <laughs> ทุกคนเราได้หม้อแล้วนะ เราจะต้องแกะ เอาเฮ้ย ทุกคนมันแกะยากมากเลย เฮ้ยมันแกะไม่ได้วะ แกะได้แล้ว โอ้ทุกคน เดี๋ยววะ เรามีหมูและตับเนื้อ อันหมูกระทะต้องเข้าแล้ว <laughs> หมึกกรอบ อู้หูหู อุ้ยอุ้ย แล้วกูจะรีดพาต่อยังไงวะเนี่ย ว้าว ดูเสียงดิดู อุ้ยทุกคนมันน่า มันร้อนเร็วมากเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคนก่อนอื่นเลยเราต้องไปหานะ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปหาน้ำจิ้มก่อนทุกคนเดี๋ยวผมมานะ ใหม่ยัง อุ้ย แต่มันค่อยยัง อะไรเนี่ย หิวนะสิ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยทุกคนมันน่ากินมากเลยอะ ดูดู โอเคทุกคนอันนี้สุกแล้ว วาซาบิใครเขาพากินวาซาบิกับหมูวะ แทนโชยุแล้วกัน เสียงอะไรวะ แซ่บอีหลี อุ้ย ชิมแม่ เร็วเนาะ อ่ะ <laughs> เอา ป้อน เอา ไม่แดก ไปเอาไป สงสารเด็กตาดำๆนะ <laughs> โอ้โห เตารีดใช้ต่อได้นะทุกคน เอาไปรีดผ้านี่แบบ very good Very good ฝากถึงดร.แอนิโมนะครับ